เพราะนั้น นี่เราเข้ามาฮอดอั่น สนามบินอินชอนแล้วครับ ใช้เวลา ขึ้นเครื่องตีหนึ่งครับ ฮอดพี้ประมาณ เกือบสองโมงครับ โอ้เครื่องลงแล้วครับ เริ่มจะวินเวียนเวียนศีรษะแล้วบัด ฮอดแล้วครับ เกาหลี สิผ่านด่านเขาได้บ่ครับ ท่าเบิ่งเด้อ
สวัสดีครับ นี่ หนุ่มหน้าเตียนบานก็ได้มาฮอด แดน กิมจีแล้วครับ ประเทศเกาหลีใต้ ส่วนสิผ่านด่านมาได้ก็ ยากก็ตังลงสีอยู่ครับจักด่านเท่าไหร่นะหนึ่งด่าน สองด่าน ผ่านมาสองด่านสามด่าน สี่ด่านห้าด่านหกด่านครับส่วนสิผ่านมาได้ โอ้หลายขั้นตอนอยู่ครับแต่ก็ ผ่านมาได้โดยดีครับเมื่อนี้ พากันมาซื้อตั๋วต่างคนต่างแยกครับ ต่างคนต่างรอรถออกนะครับเวลารถออก ครับ ทีมงานยงอินมีอยู่สามคนครับ บ่แม่นว่าสิได้ไปแล้วเด้ครับตอนนี้สิพากันไปตรวจโควิดก่อน ได้ใบโควิดผ่านก่อนครับจังสิได้ไปตรวจจังสิได้ไปมองกักตัวอีกสิบสี่มื้อ ค่อยจะได้ ไปทำงานครับจังสิเป็นอิสระครับบัดนี้ ตอนนี้ก็พากันรอรถบัส ต่างคนต่างไปครับแยกไปขึ้นเหนือลงใต้ครับของผมกับทีมงานยงอินมีสามคน ไปทางไหนล่ะ ไอ้ปอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ครับมื้อนี้หนุ่มนาตีนบ้าน ได้มากักตัวอยู่สถานที่ที่โรงงานเขาจัดให้เนาะ มื้อเมื่อกี้ก็สื่อสารกันทันได้รู้เรื่องอยู่ครับ มานี่ คนมาส่งเขาอยากให้มาอยู่คนไทยมาอยู่นำกัน ยุ่งกันนะครับจักเป็นเว้าภาษาอิหยังดอกเว้าภาษาบ้านเกิดเจ้าของฟังบ่รู้เรื่องเลยครับ บ่ได้ฟังโดนหลายบ่รู้เรื่องหยังเลย ลงคุยกันสื่อสารกันจนปวดมือครับ จั่ง ลงตัวแล้วนี่ได้ได้มาอยู่หม้องคนไทยนำกันเนาะสองคนเนาะเขตยงอิน
ข้าวเช้าก็กินแต่ลงเครื่อง จนสิ ค่ำบ่แห้งนะครับท่านได้กินอยู่ก็เลยสิได้มามาซื้อมาจากกันสนามบินสุวรรณภูมินะครับได้มาแจก ขัดก่อนหิวหิวข้าว ค่ากักตัวแบบ หนึ่งล้านห้าหมื่นวอนแม่นบ่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองหมื่นกว่าเนาะถ้าเรียกเงินมัน บ่ดีปานใด กินก่อนกินก่อนพี่น้อง มื้อนึงเมื่อกี้นี้เขาก็มาแท่งดังนะครับบ้านเฮาแท่งกับจมูกเนาะโพรงจมูกแต่ว่าเกาหลีแท่งลึกกว่าบ้านเฮาอยู่แล้วก็เงียบปาก อยู่บ้านเฮาก็ตรวจก่อนมา แต่มาบ้านเขาก็ยังได้ตรวจอีกรอบนึงครับเพื่อความ ปลอดภัยของประเทศเขาเนาะ แต่ว่าเฮากับ มากักตัวอยู่ในมื้อแรกวันที่สิบสองเดือนมีนาก็สิบสองมีนา กับบ่มีหยังนี่ก็มีทีวีให้แล้วก็ ผมก็ทันได้อันนั้นดอกอันมีทีวีก็ของก็ทันได้เก็บดอกครับเพิ่งมาถึง ตู้เย็นก็น้ำสองขวด แล้วก็กาน้ำร้อน กาน้ำร้อนแล้วก็มีขนม มีขนม สองห่อแล้วก็มาม่าครับอีกพวกแชมพู แล้วก็พวกเจลพวกนี้ แล้วก็มีผ้าปูที่นอนนะครับ ผ้าปูที่นอนแต่ว่ามันเป็นห้องแบบใดบุมันมีห้องบันไดสั้นขึ้นไปเทิงไปนอนเบื้องหนังบ่เทิงเขาเฮ็ดนอนหนัง อยู่คนเดียวก็โอเคครับ ของน้ำก็ โอเคอยู่ก็ถือว่า สะอาดสะอาดดีเนาะของน้ำ เบิ่งได้ผลตรวจโควิดมันสิเป็นยังไงเนี่ยดังไปแล้ว เขาว่าห้ามออกจากห้อง เด็ดขาดเขาว่าถ้าออกจากห้องสิถูกไล่ออกเลยเขาสิเสีย ค่าปรับเฮ็ดมีโทษโอ้ยเขา ว่าต้องเสียค่าปรับแล้วมีโทษพร้อมถูกไล่ออกโอ้ยพิทยานอยู่ดอก เห็นไอ้เพิ่นแปลมาให้ฟังเนาะคนที่อยู่ก่อนเขาก็แปลมาให้เบิ่งไอ้เพิ่นก็ส่งต่อๆกันมา มื้อแลงสิสินอนหลับบ่ครับมื้อนี้ ลามาเต็มที่ครับน้ำท่านได้อาบแต่มื้อวานนี่ครับขึ้นเครื่องมา พากันสู่ฟันกันมาสู่สิผ่านด่านตมมากะหกเจ็ดด่านสู่สิได้มาพี่ เขาบ่ให้ลงจากรถเลยครับเขาป้อมขึ้นมาพี่เลยโอ้เขาก็ safety ดีอยู่ รถเขาก็สุดย่านอวกาศแล้วครับ มาตรวจมาตรวจเรียบร้อยใส่ถุงมือโอ้ มาตรฐานของเขาอยู่ เบิ่งนะครับกักตัวมื้อแรกนับหนึ่งมื้อมื้อนี้ล่ะ คืนแรกครับ ตอนนี้ก็จะจักโมงแล้วตอนนี้ เกือบประมาณเกือบสี่สี่โมงสี่โมงแลงเนาะของเกาหลีอันอยู่ไทยก็ก็ก่อนไทยอยู่สองชั่วโมง เขาเขาเช้าก็กินตาลงเครื่อง เขาเที่ยงให้ได้กินกิน ถ้าว่าเขาเอาเขาเขาเขามาให้ครับ ตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งน่ะได้ยินเขาว่า โอ้เสียงดังเขาทางไปเรื่องกดท่านได้เศร้าเจ็บเลย เขาจะมาติดตาม การเป็นอยู่นะครับอยู่ในห้องแคบๆแล้วบ่ออกไปไส สิเป็นยังไง มื้อนี้ก็กลับเข้ามา สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ